เช้าวันใหม่คือโอกาสสำคัญในการสร้างพลังงานดีๆ ที่จะส่งผลต่อเราทั้งวัน เปรียบเสมือนกระดาษสีขาวว่างเปล่า ที่รอให้เราแต่งแต้มสีสันด้วยพลังงานที่สวยงาม การเริ่มต้นวันที่ดีด้วยพลังบวก เป็นการตั้งต้นให้วันนั้นเป็นวันที่ดีของเราอีกหนึ่งวัน ไม่ว่าเมื่อวานจะเกิดสิ่งใด สิ่งนั้นได้จบลงแล้ว แสงแห่งวันใหม่ของพระอาทิตย์ยามเช้า คือสัญญาณที่บอกถึงพลังงานของการเริ่มต้น นี่คือกิจวัตรที่คุณสามารถนำไปปรับใช้เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ให้เปี่ยมด้วยพลังบวกและความสุขทุกช่วงเวลา ข้อที่หนึ่ง จงขอบคุณชีวิต เมื่อตื่นนอนตอนเช้า โดยที่ยังไม่ต้องลุกจากเตียง ให้คุณหลับตาและกล่าวคำขอบคุณอย่างจริงใจ ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ฟังความรู้สึกตัวเอง ในวันนี้คุณมีสิ่งใดในชีวิตหรือบุคคลไหน ที่คุณรู้สึกอยากจะขอบคุณ ที่คุณรู้สึกซาบซึ้งถึงการมีอยู่ของสิ่งนั้น สิ่งเหล่านั้นอาจมองดูเป็นสิ่งเล็กๆ แต่การมีอยู่ของเขาทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความสุข บ้านที่ฉันได้อาศัยอยู่ณตอนนี้ ฉันรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ขอบคุณร่างกายนี้ที่อยู่กับฉันมาตลอด และทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณธุรกิจหน้าที่การงานที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ การขอบคุณเป็นการตอกย้ำให้เรารู้ว่า จริงๆแล้วชีวิตเราเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ และรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และยังช่วยปรับคลื่นพลังงาน ให้เริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี การมีพลังงานที่ดีมีความสุข จะทำให้เราดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต ข้อที่สอง ตั้งต้นจิตแห่งความสุข เพื่อสร้างวันดีๆ ใช้เวลาเพียง สองถึงสาม นาที ในการตั้งต้นจิตสำหรับวันนั้น เช่น วันนี้ฉันจะเต็มไปด้วยพลังบวกและความสุข ฉันพร้อมที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้ทำอะไรก็สำเร็จราบรื่น สามารถเสริมได้ด้วยการจินตนาการถึงเรื่องราวดีๆ ที่เราต้องการให้เกิดขึ้น คุณอยากให้ทิศทางในวันนี้เป็นไปในรูปแบบใด ถ้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด จะมีหน้าตาและลักษณะอย่างไร แล้วคุณจะมีความรู้สึกอย่างไร การตั้งต้นจิตเปรียบเสมือนการเขียนโปรแกรมพลังงานของเราสำหรับวันใหม่ เราเป็นผู้เลือกว่าต้องการให้ชีวิตของเราในวันนี้ หันไปในทิศทางใด ข้อ สาม หายใจลึกๆ และทำสมาธิ หาเวลาสัก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อทำสมาธิหรือฝึกหายใจลึกๆ หายใจเข้า นึกถึงพลังงานความรัก และพลังงานที่ดี หายใจออก ปล่อยพลังงานลบ และความกังวลออกไป การทำสมาธิจะช่วยปรับจิตใจให้สงบ เป็นการเคลียร์พลังงานที่ตกค้าง และช่วยเปิดรับพลังงานดีๆ ได้ง่ายขึ้น ข้อที่สี่ การออกกำลังกายแบบเบาๆตอนเช้า อย่างเช่น การยืดเส้น การเล่นโยคะ หรือออกไปเดิน ไม่เพียงแต่จะทำให้ร่างกายตื่นตัว แต่ยังช่วยทำให้จิตใจปลอดโปร่งสดใส พร้อมรับวันใหม่ด้วยความสดชื่น ช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต และระบบเผาผลาญ ทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น และยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างร่างกายกับจิตใจ ให้เกิดความสมดุล ข้อ ห้า อ่านหรือฟังสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจ เปลี่ยนจากการตื่นมาแล้วเปิดดูแอปโซเชียล หรือฟังข่าวเรื่องราวที่หนักๆ ให้เปลี่ยนมาเป็นการเริ่มต้นวัน ด้วยการใส่คำพูด หรือประโยคที่สร้างพลังบวก อย่างเช่น การอ่านหนังสือ การฟัง podcast ฟังเสียงสั่งจิต ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเติมพลังงานดีๆให้กับเรา นอกจากที่เราจะได้รับความรู้จากสิ่งเหล่านี้แล้ว ยังจะช่วยเพิ่มพลังบวก ความสุข และความมั่นใจในเช้าวันใหม่ ข้อที่หก เชื่อมต่อกับตัวเองผ่านการเขียน ในระหว่างที่เรากำลังจิบกาแฟยามเช้า ลองหาปากกากับสมุดโน้ต มาเขียนจดบันทึกตอนเช้า ตอนเช้าๆสมองและจิตใจของเรายังเบาและปลอดโปร่ง เหมาะแก่การที่เราจะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อทบทวน ความรู้สึก ความฝัน เป้าหมายชีวิต ลองจดสิ่งเหล่านี้ไป ตัวอย่างเช่น สิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิต ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับ วันที่สำเร็จแล้ว ฉันจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไร มีสิ่งใดบ้างในชีวิตที่ฉันอยากทำ ลิสต์สถานที่ท่องเที่ยวทั่วโลก และเมืองต่างๆที่ฉันอยากไป บันทึกเป้าหมายวันนี้ อาทิตย์นี้ ปีนี้ จดบันทึกความฝัน การเขียนเป็นการเรียบเรียงความคิด ความรู้สึกที่อยู่ภายใน ให้ออกมาเป็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ข้อเจ็ด รับพลังจากธรรมชาติ หลังตื่นนอนตอนเช้า ลองเปิดหน้าต่างรับสายลม รับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า หากคุณอาศัยอยู่ใกล้แหล่งธรรมชาติ ลองออกไปเดินรับอากาศบริสุทธิ์จากต้นไม้ แม่น้ำ ให้สัมผัสผืนดิน สนามหญ้าด้วยเท้าเปล่า การที่ร่างกายเราได้สัมผัสกับธรรมชาติ เป็นการรับพลังงานที่บริสุทธิ์และสดชื่น เข้าสู่กายและใจ ข้อ แปด ยิ้มให้กับตัวเอง ก่อนออกจากบ้านวันนี้ ลองส่องกระจก ยิ้มให้ตัวเอง และพูดสิ่งที่ดีเช่น วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันพร้อมที่จะรักตัวเองและแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่น ยิ้มและบอกรักตัวเอง ฉันรักเธอนะ และฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด รอยยิ้มเล็กๆนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทรงพลัง การเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยกิจวัตรที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และพลังบวก ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่ยังส่งผลต่อสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาตลอดทั้งวัน ลองเริ่มต้นปรับเปลี่ยนวันนี้ แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสวยงามในทุกๆวัน